ข้อหนึ่งใช่แล้ว แต่เขาบอกว่าข้อใดถูกต้อง เฮ้ยครู มันก็ตอบได้เลยนี่ ยังค่ะ ลองอ่าน ต่อไปก่อน เพราะว่าอาจจะมีข้อถูกมากกว่าหนึ่งข้อก็เป็นไปได้ เพราะว่าข้อสอบ TEDET
สนุกกับการเรียนรู้
ไม่ตายตัวนะคะเด็กๆ
เราพร้อมกันสู่การแข่งขัน Scientia สวรรค์
เขาบอกว่ารูปแสดงการเปลี่ยนแปลงของกล้วยหอมเมื่อเก็บไว้จำนวนห้าวันด้วยกัน
เด็กขยันอย่างพวก ศูนย์วิทยา
อ่ะห้าวันนะคะ
ศาสตร์สำหรับเด็กประถม
ห้าวันเน้นว่าห้าวัน วันแรกก็โอ้โหเหลืองอ่อย
ผสมระเบิด
แล้วก็วันที่สาม วันที่ห้าค่ะ
พุ่งไป
เขาถามค่ะ ข้อใดบ้างถูกต้อง
ฉลาด
ข้อใดบ้างถูกต้อง
ใช่
วันแรกก็บอกว่ากล้วยมีสีดำเฉพาะส่วนขั้วของกล้วยถูกไหม
Scientia สวรรค์
ถูกนะคะมีแค่ส่วนขั้วเนาะที่เป็นสีดำนอกนั้นเป็นสีเหลืองหมดเลย
ของเด็กขยันอย่างพวก
ดังนั้นใช่ค่ะ
สู่ป่าฝนเจาะลึก
อ่ะ ข้อหนึ่งใช่แล้ว
ระบบร่างกายคน
ข้อหนึ่งใช่แล้ว
ไปสู่
แต่เขาบอกว่าข้อใดถูกต้อง เฮ้ยครู มันก็ตอบได้เลยนี่ ยังค่ะ ลองอ่าน ต่อไปก่อน เพราะว่าอาจจะมีข้อถูกมากกว่าหนึ่งข้อก็เป็นไปได้ เพราะว่าข้อสอบ TEDET ไม่ตายตัวนะคะเด็กๆ เอาวันที่สามค่ะ เขาบอกว่ากล้วยมีสีอ่อนกว่าวันแรก สีอ่อนกว่านะคะ ไม่เนาะ สีเข้มกว่า เพราะว่ามันเริ่มมีจุดดำมากขึ้นแล้ว ดังนั้นสีเข้มกว่าอันนี้ก็เลยผิด ต่อมาค่ะวันที่ห้ากล้วยมีจุดสีน้ำตาลบนกล้วยบนผลเนี่ยน้อยกว่าวันแรก อันนี้ก็ไม่ใช่ มันต้องตอบว่ามากกว่าเนาะ มากกว่า เมื่อเวลาผ่านไป กล้วยจะมีสีเข้มขึ้นเรื่อยๆ เป็นไงคะ สีเข้มขึ้นเรื่อยๆ แน่ๆ แน่นอนมันก็จะงอมงอมงอมไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเน่า ดังนั้นค่ะ ข้อนี้ก็เลยตอบสองข้อเลย นี่ข้อหนึ่งแล้วก็ข้อ สี่นั่นเอง อ่า ข้อหนึ่งแล้วก็สี่นั่นเองค่ะ